สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ
ทางเย็นจิ
มารับอ้อยรับกล้วยนะคะ
ต
แล้วก็มาม่านะคะ
ทางชื่นใจ
ก็กราบขอบคุณนะคะ ไปยังนะคะ
ดอกคูณยกมือไหว้ดิ
พี่ลุงพี่บ่าวนะคะ เป็นสุขเป็นอย่างสูงนะคะก็ขอให้พี่ลุงและครอบครัวนะคะมี
ดอกคูณเร็วๆเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งจ้า ดอกคูณหวัดดีค่ะสวยๆดิ
ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ
เสียงหวานด้วย เสียงหวาน
ร่ำรวยเงินทองนะคะ
ทางคุณกอง
คุณยายบัวลอยก็มานะคะ คุณยายบัวลอยอยู่ทางด้านโน้นนะคะ
แป๊บซี่
<laughs> นิ่งมากเลยนะคะ
มาลิตี
มาเล็กตีกระเด้งมาเลย
มาแล้วค่ะสวัสดีจ้า
ถอยไปอยู่ที่เดิมจ้า
ลายวัด ลายชุมพล ฟังแตงโม
แตงโมสวัสดีค่ะ
ฟังลักกี้ค่ะฟังลักกี้ ฟังอันดา
โอ้ยไม่จะละตำเนี่ย
ฟังทองเงิน ฟังตุ้มทอง
พี่น้องแนม
ฟังสี
ก็มอง
นิ่งมาก
จันทร์
ก็น่าชัดแล้วนะ
เอ็มมาทันจู้
สิบสิบสิบ
ทางสีจันทร์ที่วัดดีเต็นนะวะ
ได้บอกกับเอ็มบอก
ให้อ่ะ บอกกับตา เดี๋ยวบอกยายแดง
แวงราม
แดงนะ
ทางการดา
อ๋อการดาสง
ทางการจนา
นู่นนะคะ
ทางขนุ
พี่พลอยนะคะ
ทางน้องครีม
น้องครีมตอนนั้นมาจิ้มพายครีม
ทางเบอร์ดี้
ยังไม่เห็น
พายทาโร่
ทาโร่ไหน
น้องครีม
นาตาโลยกมือไหว้หน่อยดิ
พายทองเพชร
ทองเพชรนู่น
นาทองเป็ด
ใหญ่นะมาแล้ว
ทางยายดาว อ๋อเมื่อกี้เหรอปอ
บอ
งูไอ้ตู้
กลับมึง
ทางตุ๊กกี้
เกียงตัวเอง
<laughs>
ทางไดมอนด์ หุยตานาสวัสดีค่ะ ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
จะ
โบหน้าลุงผู้ให้
อุ้ย ลุงแกกลัวไม่ได้จองกองไว้เลย
อาจังไม่ได้โทรหา
เออ
ทางโบ มาจันจีมะลิทอง ใบบัว สวัสดีค่ะ แอนนายอดนักสู้
เนี่ย ตบมือหน่อย
พร้อมซับพร้อมซับ
นาพร้อมซับ
ทำแซบอยู่นู่น
อ้าว
ไม่ควายอยู่นี่
ฟังพลอยทอง
มองพร้อมซ้ำหนึ่งบ่
มาค่ะ
แม่อันนี้พระโอ้อะ
สีดอเนาะ
ที่ดู
อะไรเนะฮะตาแผนนี่เป็นคนยังไง
ก็นั่งนอนตั้งนู่นแหละ
เอียนะไอ้
ก็ตั้งนอนนั่งนู่นแหละ
ดงฟาง
บอลนอนไปเรื่องกันแล้วงานไหน
แม่นนะ
1 2 3 4 5 6เหลือพวก เนี่ยไอ้ก้า
เขายังไม่มา
7 8
อืม
เวลาสวัสดีนะก็ฝากช่องนั้นเอ๊ะ
เนาะ
อันเตหนึ่งโบหนึ่งนั่นเออ
แม่เตนาวินตีนะ
ก้อนทองมา
ปาตีมวยปาตี
น้องขวัญ
น้องขวัญ
กันเลย กันหนึ่ง นั่นไรสดขวัญ
นายน้องขวัญนะกูน่ะ
น้องขวัญอยู่นี่จ้า
น้องขวัญ
ไหวกล้องไหวกล้องเอ้ยนี่สวัสดีค่ะ
ช่วยก็
ฝากด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆค่ะ น้องขวัญแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
กล้วยที่มุมได้สีดอออมสินค่ะสีดอ
แม่กู
โอ้ยดักปะน่ะ
ออมสินเร็วๆยายหิวเร็ว
บึนว่าเลยน้องได้มอง
สีดอออมสินคุณยายประแต เนี่ยฝากทางไหนยายหิว
ฟังแน่โอ
<laughs> มาบับเถา
ฝา
้ย
ไหมเอ้ย
กด้วยนะคะฝากช่องอะไรคะยาย ฝากช่องอะไร
ออมสินนะคะ
แค่คือ
เน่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  สีดอคำแสง มาได้เลย
สีดอคำแสน
ครับ
ฝากช่องว่ะ
ช่องด้วยนะครับ
เออ
เอากับลูกเขยเลยไหม
เออ อาละคาลูกเคยเลยไหมเขาว่า
มันจะมาไหม มันจะมาไหม แต่มันมาอยู่แต่ไม่รู้เอาสองไปวางไว้เลย
ดู อาบุญแล้วนะยิงไปเลย
ลุงเอามาเจ้าไปวางกล้องเอาไว้
ขอบคุณครับพี่โดทองคูณครับขอบคุณครับ
ครับโชคดีนะลูก
ได้รับของแล้วนะคะ
แม่ทองกวาว
ยันแล้วก็เราเสร็จ
ว่าจะเดิม
ดังมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ลุงชีวามากๆเลยนะคะ ที่แบ่งปันนะคะ ต้นกล้วย เอ้ย ที่แบ่งปันกล้วย แล้วก็อ้อย แล้วก็มาม่าให้กับพวกเราชาวช้างนะคะ วันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ น้องช้างของเราวันนี้น้องสร้อยเพชรก็มานะคะ พี่พลอยโกกิน้อย แล้วก็คุณยายนวลจันทร์นะคะ แล้วก็คุณยายบัวลอยนะคะ วันนี้ก็มากันหลายเชือกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณแม่ลุงที่ลามากๆเลยนะคะ ขอให้คุณพี่ลุงที่วาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ตอนนี้ชาวช้างของเราก็แยกย้ายกันแล้วนะคะ ได้นำ ต้นอ้อยต้นกล้วยนำอ้อยนำกล้วยนะคะ ไปฝากน้องช้างของเรากันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ลุงมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีท่านพวกเราชาวช้างก็คงไม่มีอ้อยไม่มีกล้วยทานนะคะ ขอให้ คุณพี่ลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ที่เมตตาชาวช้างของเราทุกๆเชือกเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวก